ภาคใต้ของประเทศไทย ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายู ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกันดังนี้ค่ะ ทิศเหนือ ติดกับภาคตะวันตก ดินแดนที่อยู่เหนือสุดคือ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ทิศตะวันออก ติดกับอ่าวไทย ดินแดนทางทิศตะวันออก สุดของภาคคือ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ส่วนทิศใต้ มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ดินแดนที่อยู่ทางทิศใต้ สุดของภาคคือ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา และทิศตะวันตก ติดต่อกับทะเลอันดามัน ดินแดนที่อยู่ตะวันตกสุดของภาค ก็คือ อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นคาบสมุทรที่มีทะเลขนาบอยู่สองด้าน ซึ่งลักษณะภูมิประเทศแบ่งได้สองเขต คือ เขตเทือกเขาที่มีลักษณะการวางตัวแนวเหนือใต้ เช่น เทือกเขาภูเก็ต เป็นเทือกเขาที่ติดต่อกับเทือกเขาตะนาวศรี เริ่มต้นตั้งแต่เขาหินลุ จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นจุดจบระหว่างเทือกเขาตะนาวศรีกับเทือกเขาภูเก็ต ทอดยาวกับชายฝั่งทะเลฝั่งตะวันตก กับคาบสมุทรด้านทะเลอันดามัน ไปสิ้นสุดที่เขาคูหา จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมความยาวทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร ยอดเขาที่มีความสูงที่สุดคือ เขาพรมเบญจา จังหวัดกระบี่ มีความสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร และเขาหลังคาตึก จังหวัดระนอง ความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร เทือกเขานครศรีธรรมราช มีอีกชื่อหนึ่งว่า เทือกเขาบรรทัด เป็นเทือกเขาที่มีความต่อเนื่องมาจากภูเก็ต ตั้งแต่อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ทอดยาวลงมาทางใต้ ผ่านนครศรีธรรมราช จนไปสิ้นสุดที่ภูเขาชีนา จังหวัดสตูล มีความยาวอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า กิโลเมตร ยอดเขาที่มีความสูงได้แก่ เขาหลวง มีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตร
อะไรเอาอะไร
อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
งวดหลัง
ถือว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของภาคใต้
งวดอะไร
เทือกเขาบรรทัดหรือเทือกเขานครศรีธรรมราช ได้กำเนิดแม่น้ำคือ แม่น้ำ ปากพนัง และแม่น้ำตัง เทือกเขาสังกราคีรี เป็นเทือกเขา แนวสัน กั้นระหว่างพรมแดนไทยกับมาเลเซีย อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสตูล สงขลา ยะลา จุดเริ่มต้นจากเทือกเขาชีนา ซึ่งเป็นจุดบรรจบเทือกเขานครศรีธรรมราช บริเวณชายฝั่งทะเลอันดามัน จังหวัดสตูล ทอดตัวยาวไปทางด้านตะวันออก จนถึงบริเวณต้นน้ำโกรบ อำเภอ อำเภอแวง จังหวัดนราธิวาส รวมความยาวทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร เทือกเขาที่สูงที่สุดของเทือก สันการาคีรี คือภูเขาฮูรูคีตะปาซา อยู่ในพื้นที่เขตจังหวัดยะลา สูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เมตร เทือกเขาสันการาคีรี เป็นสันปันน้ำที่สำคัญของแม่น้ำปัตตานี แม่น้ำสายบุรี แม่น้ำโกรบ และคลองอู่ตะเภา ลักษณะชายฝั่ง ของภาคใต้ ภาคใต้นั้นมีชายฝั่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร แบ่งเป็นชายฝั่งด้านตะวันออกตั้งแต่ชุมพรถึงนราธิวาส ยาว เก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร และชายฝั่งด้านตะวันตก ยาว แปดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งมีลักษณะดังนี้ ชายฝั่งทางด้านตะวันออก หรือชายฝั่งอ่าวไทย เป็นหาดทรายกว้าง เป็นทะเลที่ยก ตัวขึ้นจากพื้น มีสันทราย จะงอย มีลากูน ที่เกิดจากสันดอนที่ปิดกั้นทะเลสาบ สงขลา ชายฝั่งทะเล ทางด้านตะวันตก หรือชายฝั่งทะเลอันดามัน เป็นชายฝั่งทะเลจมตัวที่มีหาดทราย
แบบ
แหวกกว้าง
ใส่เครื่องค้าง
เป็นหาดทรายน้ำลึก
ยกมาหมดเลยใช่ปะ
มีป่าชายเลนขึ้นตามชายฝั่งทะเล
ยกมาหมดเลยใช่ปะ
มีการยุบจมของทะเลที่มีขนาด กว้าง
แล้วเน็ตค้างไม่ได้ไม่รู้ว่า
อ่าวที่สำคัญได้แก่
ค้าง
อ่าวระนอง อ่าวพังงา
เออว่าเราไม่ได้ต้องรี
อ่าวกระบี่ แม่น้ำที่สำคัญของภาคใต้คือ
รีเครื่องรี
แม่น้ำตาปี
รีเวิร์ด
เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดของภาคใต้
แต่อารมณ์ไม่ได้ต้องรีรี
มีความยาวประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ไหลผ่านนครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่สุดของ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีต้นกำเนิดจากเทือกเขา นครศรีธรรมราช ไหลลงสู่อ่าวไทย บริเวณอ่าวไทยตอนต้น จังหวัดสุราษฎร์ธานี แม่น้ำ แม่น้ำคีรีรัตน์ เป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำตาปี มีความยาวอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ไหลผ่านสุราษฎร์ธานี เป็นแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่ง ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีต้นกำเนิดเทือกเขาภูเก็ต ไหลลงสู่ แม่น้ำตาปีในจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเขื่อนที่สร้างกั้น เขื่อนรัชประภา
เห็นปะ ฮัลโหล
แม่น้ำปากพนัง
อันนี้รียังอ่ะ
เป็นแม่น้ำสายสั้นๆที่ไหลผ่านแม่น้ำ
ไม่หมายถึงลากมามันลากได้แค่หน้าแนวตั้งอ่ะ
นครศรีธรรมราช มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
หน้าแนวนอน มันลากมาไม่ได้
เป็นแม่น้ำสายสำคัญของ
ไม่ได้เกี่ยวกับรีอะไรหรอก แนวตั้งหมดเลยนะ
แม่น้ำนครศรีธรรมราช
อ๋อไอแนวนอนนั่นเหรอ
ต้นกำเนิดมาจากเทือกเขานครศรีธรรมราช
ใช่ ตารางมัน
ไหลลงสู่อ่าวไทย ต่อมาแม่น้ำปัตตานี เป็นแม่น้ำ ที่ยาวที่สุด อันดับสองของภาคใต้ ไหลผ่านจังหวัดยะลาและปัตตานี มีต้นกำเนิดมาจาก
จะทำในบทเหรอ
เทือกเขาสันกราคีรี ภาคใต้มีลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้น แบบมรสุม มีฝนตกชุก และมีฤดูแล้งเป็นระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากภาคใต้มีทะเลทั้งสองฝั่ง จึงทำให้มีป่าชายเลนเป็นจำนวนมาก และอุดมสมบูรณ์ ทำหน้าที่เสมือนเป็นเขื่อนที่คอยกำบังคลื่นลม นอกจากนี้ยังพบป่าดิบชื้นที่มีใบไม้สีเขียวตลอดทั้งปี มีสภาพรกทึบ ป่าชนิดนี้จะขึ้นอยู่ตามบริเวณหุบเขา อาชีพในภาคใต้มีค่อนข้างหลากหลายไปในแต่ละจังหวัด มีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทรที่มีทะเลขนาบอยู่สองด้าน และมีฝนตกชุกตลอดทั้งปี สลับกับฤดูแล้ง เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ของทะเล ของน้ำทะเล ทำให้ประชากร ประกอบอาชีพดังนี้ หนึ่ง การทำสวน มีสวนยางพาราเป็นพืชสำคัญที่สุด รองลงมา เป็นสวนมะพร้าว สวนผลไม้ ซึ่งได้แก่ เงาะ มังคุด ทุเรียน ลองกอง สวนปาล์มน้ำมัน และไร่กาแฟ สอง การทำนาจะมีมากทางด้านชายฝั่งตะวันออกในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง และบางส่วนของจังหวัดสงขลา สาม การทำอุตสาหกรรมทางภาคใต้มีการทำเหมืองแร่ ซึ่งทำกันในหลายจังหวัด ส่วนใหญ่เป็นการขุดแร่ดีบุก สี่ การประมง มีการทำการตลอดตามชายฝั่งทะเล และมีท่าเรือประมงที่ไปจับปลาห่างจากชายฝั่ง โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลตะวันตกมีท่าเรืออยู่ที่ จังหวัดระนอง และจังหวัดตรัง พร้อมกับมีโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำคอยรองรับอีกด้วย และการท่องเที่ยวในปัจจุบันเป็นอาชีพที่สำคัญของประชากรในเกาะสมุย เกาะพะนัง จังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ และจังหวัดตรัง เพราะเป็นชายฝั่งทะเลในบริเวณดังกล่าว เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ให้เข้ามาพักผ่อน นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียและสิงคโปร์ จะเข้ามาซื้อเสื้อผ้า เครื่องใช้ และบริโภคอาหารแปลกๆที่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพราะสินค้าเหล่านี้มีราคาที่ถูกกว่าในประเทศของเขา ภาคใต้มีจำนวนประชากรประมาณ เก้า ล้านคน ประกอบไปด้วย ชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธในภาคใต้ตอนบน และชาวไทยเชื้อสายมุสลิม ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ และใช้ภาษายาวีเป็นภาษาพื้นเมือง มีชาวเลที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งและบางเกาะของภาคใต้ และมีชนเผ่าซาไกที่อยู่ในป่าลึกในจังหวัดยะลาและจังหวัดตรัง เชื้อชาติ ในดินแดนภาคใต้ของไทยนั้น เป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทย ซึ่งจำแนกตามลักษณะเด่นได้ดังนี้ ชาวไทยพุทธ คนไทยในภาคใต้ตอนบนเป็นคนไทยพุทธ ซึ่งมีขนบธรรมเนียมประเพณีทางพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่เทศ ประเพณีที่มีชื่อเสียงได้แก่ ประเพณีชิงเปรต และประเพณีชักพระของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นต้น ชาวไทยมุสลิม ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนภาคใต้ ชาวไทยมุสลิมใช้ภาษาพื้นเมืองที่เรียกว่าภาษายาวี แต่สามารถพูดไทยได้ เพราะปัจจุบันมีโรงเรียนเอกชน และศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน เปิดสอนวิชาสามัญและวิชาศาสนา ซึ่งแต่เดิมผู้ปกครองไทยมุสลิมต้องส่งเด็กไปหาความรู้ที่โต๊ะ คูไดฟอเนาะ โดยนิสัยทั่วไปชาวมุสลิม รักสงบ เคารพผู้ปกครองบ้านเมือง รักประเทศ และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนกับคนไทยทั่วไป ไทยใหม่หรือชาวเล บริเวณชายฝั่งหรือเกาะบางเกาะ ของทางภาคใต้ ทางด้านทะเลอันดามัน มีชาวพื้นเมือง ที่เรียกว่าชาวเล หรือชาวน้ำ จำนวนเป็น หมื่นคน กลุ่มชาวเลมีสังคมภาษาพูดและขนบธรรมเนียมที่เป็นลักษณะกลุ่มโดยเฉพาะ ชุมชนชาวเล ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่เกาะดีแป๊ะ จังหวัดภูเก็ต เมาะหรือชนเผ่าซาไก ชนเผ่านี้เป็นชนกลุ่มน้อยมีรูปร่างเตี้ยแคระ ผมหยิกหยอง ยังมีอยู่บ้างในอำเภอ บังนำสตาร์ อำเภอ ธาราโต จังหวัดยะลา และในป่าจังหวัดตรัง ยึดถือประเพณีดังชาวป่า เช่น เมื่อมีคนตายจะย้ายที่และละทิ้งหมู่บ้าน และย้ายไปอยู่ที่ใหม่ทั้งหมด สอง ศาสนา ประชากรส่วนใหญ่ชาวไทยนับถือศาสนา พุทธ และขนบธรรมเนียมประเพณีเสมือนคนไทย และประชาชนเกือบร้อยละหกสิบ นับถือศาสนาอิสลาม สาม ความเชื่อ คนภาคใต้ส่วนใหญ่จะมีความเชื่อในเรื่องพวกผีปีศาจ และไสยศาสตร์ ได้แก่ ห้ามเดินทางก่อนยามวิกาล จังหวัดกระบี่ เป็นความเชื่อห้ามเดินทางก่อนค่ำ ต้องรอให้มืดเสียก่อนจึงจะเดินทางต่อไปได้ เพราะเชื่อว่าเวลาดังกล่าวเป็นเวลาของพวกผีปีศาจ วัฒนธรรมด้านประเพณี ภาคใต้มีประเพณีที่สำคัญ ดังนี้ ประเพณีชักพระ เป็นประเพณีทาง ท้องถิ่น ของคนภาคใต้ในตอนกลาง ประเพณีแห่ผ้าขึ้นพระธาตุ การแสดง การละเล่น ภาคใต้เป็นหนึ่งในชาติพันธุ์ที่มีวัฒนธรรม เป็นประเพณีและศิลปะการแสดงที่โดดเด่นงดงาม เป็นเอกลักษณ์ประจำภูมิภาค ซึ่งศิลปะการแสดงของผู้คนในภาคใต้นั้น ก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ได้แก่ รำมโนรา รองแงง ด้านอาหาร อาหารพื้นบ้านของภาคใต้ ส่วนมากมีรสชาติเผ็ดร้อน รสจัด ทั้งนี้เพราะใส่เครื่องเทศเข้มข้นในอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวของปลา เพราะอาหารส่วนใหญ่ทำมาจากปลาทะเล อาหารที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้ มีดังนี้ แกงไตปลา ข้าวยำ
หนึ่ง แหลมกระทิง จังหวัดภูเก็ต จุดชมวิวแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ต มองเห็นทะเลอันดามันเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับใครที่อยากเดินทางมายังจุดชมวิวแห่งนี้ อาจต้องเดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ เพราะหากมาหลังพระอาทิตย์ตกจะมืดมากและเดินลำบาก โดยเริ่มต้นเส้นทางผ่านหาดนายหาญมาทางอ่าวแสน หรือเริ่มต้นที่อ่าวแสน หรือเดินขึ้นไปทางกำแพงเล็กๆก่อนถึงบ้านกระทิงรีสอร์ท สอง เกาะกำตก จังหวัดระนอง เกาะกำตกอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแหลมสน เป็นอีกหนึ่งเกาะสวยของไทยที่สวยเงียบสงบ และมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ไฮไลท์ที่ต้องไปเยือนคือ อ่าวเขาควาย แห่งเกาะกำตก ซึ่งเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของหมู่เกาะกำ เพราะเป็นจุดที่ทางอุทยานเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามารับประทานอาหาร และเล่นน้ำกันที่เกาะนี้ ที่นี่ร่มรื่นด้วยแนวต้นสน หาดทรายสวยงาม ขาวเนียน ทรายละเอียด น้ำทะเลสวยใส เหมาะแก่การลงแหวกว่ายเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง สาม จุดชมวิวเสม็ดนางชี จังหวัดพังงา ตั้งอยู่ที่บ้านเสม็ดนางชี หมู่ สอง ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง ที่นี่ถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของจังหวัดพังงา ว่ากันว่าบรรยากาศวิวระดับหลักล้านเลยทีเดียว นักท่องเที่ยวนิยมที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวเสม็ดนางชีในช่วงบ่ายก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แล้วนอนกางเต็นท์พักค้างแรมหนึ่งคืน ก่อนจะลงมาในช่วงสายของอีกวัน เพราะบรรยากาศของที่นี่จะสวยงามแตกต่างกันออกไป สี่ เกาะปันหยี ตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่าน ตำบลเกาะปันหยี อำเภอเมือง จังหวัดพังงา เป็นหมู่บ้านของชาวมุสลิมกลางน้ำ ซึ่งมีมายาวนานกว่า สองร้อย ปี ชาวบ้านยังคงใช้วิถีชีวิตแบบชาวเลแท้ๆ เพราะในเกาะมีบ้านเรือนของชาวบ้านที่สร้างขึ้นจากวัสดุธรรมชาติ มีมัสยิด รวมทั้งสนามฟุตบอลขนาดเล็กของเด็กๆในหมู่บ้าน นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมวิถีชีวิตอันเรียบง่ายแล้ว ยังจะได้ลิ้มลองอาหารทะเลสดใหม่ อาหารพื้นเมือง พร้อมทั้งเลือกซื้อสินค้าแฮนด์เมดของชาวบ้านอีกด้วย ห้า เขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลาน ตั้งอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาสก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่กลายเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอันดับต้นๆของเมืองไทย ด้วยเต็มไปด้วยธรรมชาติของป่าเขาและสายน้ำที่งดงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ดีมากๆ สำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบ อีกทั้งยังมีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ทั้งน้ำตก หน้าผา ถ้ำ และทิวทัศน์ เทือกเขาหินปูนที่ตั้งตระหง่านเหนือผืนน้ำอ่างเก็บน้ำ จนได้รับฉายาว่า กุ้ยหลินเมืองไทย
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะกระดูกสวยดีออกไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดิน